จะค้างอีกแล้วเหรอไม่เอา ขอทำให้มันไม่แหลกก่อนแป๊บหนึ่งครับ เอาฟัง ช็อตแมวครับแป๊บนึงครับ เอาเออ normal อะไร มาหาหินดังต่อตอนหลังจากที่เราหาครับ ผมยังไม่ออกไปหา monster แต่ว่า เราแค่ หาหินเยอะๆเอาไป มืดก็ขออภัยด้วยนะครับ ห้องขุดหินเลย ผมว่าจะจะทำห้องอะไรให้บ้านให้ดู ขุดหินก่อนนะ ได้เยอะพอสมควร นี่ก็เจอแล้ว ตอนนี้เราก็ยังไม่เจอเลย ด้วยโอเคแค่นี้พอนะครับยี่สิบห้าก้อนพอดีเลย และอย่างที่เราต้องการเลย แล้วก็เอาดินมา ขอเพื่อจะ แล้วก็เอา โจนครับเป็นนี้ครับครับเป็นลูกเตา ก็คือลูกนี้ครับนี่เป็นลูกเตาก็คืออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกแต่ก็คือเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็มาวาง แล้วเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอามาเผาได้ครับมันก็จะได้โคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแต่ถ้าชาโคก็คืออันที่เราเอ้ยใช่ เอออันนี้คือชาโคครับส่วนชาเอ้ยเออ อันที่เราหาตามไม่คือโคครับ ก็อาจจะสว่างหน่อยครับถ้าพอ โอ้พอดีกันเลยอันนี้สามารถเผาเผาอะไรได้เผาไข่เล่นเล่น เดี๋ยวเก็บก่อนครับ วิธีครับทอสง่ายมากเราแค่เอาสติ๊กแล้วก็เอาชาโคมาหรือโคก็ได้แล้วก็มาเราจะได้ทอส ทอสก็วางทั่วบ้านเลยครับเพื่อให้มันสีเข้าไปทั่ว อย่างนี้ครับ โอเคครับ ทั่วบ้านเลย ถ้ามีแสงสว่าง ให้ไปทั่วบ้านถึงมัน โอเค เอาเอาดอกไม้มาด้วยทำไมเนี่ย เอาช่างเถอะครับ ต่อมาครับดาบเอาไม่ต้องครับหมดแล้ว เออ อะไรเนี่ย อ๋อแค่นี้ ได้ยังไง เดี๋ยวไว้นะครับทำพื้นหินดีกว่า ไอเดียใหม่ครับ บ้านหลังใหม่ ต้องเป็นการที่เป็นครั้งแรกนะครับที่คนเอามาเอาบ้านพื้นหินแน่นอนผมมั่นใจนี่ เอาบ้านพื้นหินล่ะครับ ดีสุดแล้วที่เอาพื้นไม้เออไม้ไม้ใช้ประโยชน์ได้ ต้องมีแล้วได้ข่าวว่า โลกอันหนึ่งครับ โอเคแล้วก็มาทำพื้นกันก่อน พื้นหินก่อนครับ ไม่ใช่พื้นหินพื้น cobblestone เออ คิดด้านนี้ก่อนเดี๋ยวเราต้องไปลง เราหินแน่นอนแล้วว่ารู้จักรู้จัก แล้วไม่พอ บ้านพื้นหินไอเดียใหม่ ปิดประตูก่อนเดี๋ยวมันเกิด โอเคนี่เราก็มา ขุดกันต่อครับ จนกว่าจะเช้า คืนนี้เราก็หาทำในบ้านครับ คุณพี่กลัวอะไรอย่างน้อย เราจะไป ตอนที่ มีของกินมีอะไรเพียบรอไว้ก่อนครับ โอเคก่อน ตอนนี้เรามาช่วงการสร้างบ้านที่ มีทำเป็นหิน ไปเรื่อยๆเออทำบันไดเหล็กนี่ ไปจังหวะไม้จะพังก่อนครับ แล้วค่อยขึ้นไป ช่วงนี้โล่ง ห้องนอนเนี่ย เออห้องนอนใต้ที่นี่ ยังไม่ไหน ไม่ใช่ห้องนี้เออ พอดีเลย เดี๋ยวค่อยทำ ลุ้นต่อครับ ดีดีที่จะขึ้นมาเลย เดี๋ยวทำพื้นหินกันต่อครับ โอเคครับเฮ้ย ไม่เอาไม่เอา แต่ว่าผมเอ้ยตก ไม่เป็นไร โอเคครับแล้วก็เอาหินมาเลย เก็บหินไว้สักหน่อยครับเผื่อใช้เป็นที่ขุด เดี๋ยวแล้วไม่มีนั่นด้วย ไปเราก็เอาให้มันคืนดีกว่าคืนดีกว่า โอเคไม่ใช่บ้านอันนี้ บ้านพื้นหิน เราก็มาขุดนี้ ก็คือมาปิด เกี่ยวกับของวันเกิดครับ งั้นเราก็อาจจะเฮ้ย ขายหิน ส่วนที่เหลือก็ไม่ไม่ต้องตัดมากก็ได้ครับ เราก็จะมาใช้อย่างเช่นทำดาบทำอะไรนะครับ หรือว่าทำของไปกินอะไร อย่างที่สุดแล้วมี โอแกะไม่ใช่แกะ เช้ายังเนี่ย เช้าแล้ว เช้าแล้วเช้าแล้วยัง เช้าแล้วยัง โอเคครับ นี่ขอ ไม่ให้เสียเวลาครับ ให้มันเช้าไปเลย โอเคนอนเลย ไม่ดี สวัสดี โลกตอนเช้า โอเคตัดไม้ต่อครับไม่ว่าอะไร โอเคครับเราก็ตัดแล้วโอเค เออ เฮ้ยเรามาอยู่แบบอะไรเนี่ยเราเล่นเฮ้ยจะมานี่โอ้ยไม่เป็นไรครับ ไม้ไปเรื่อยๆเลยครับให้เน้นให้ได้ ส่วนคลิปนี้ก็จะไม่สร้างบ้านเกี่ยวกับไอ้ ปรับปรุงบ้านแล้วก็จะแค่ ที่ ป่วยเลยครับ ก็ก็ตัดไม้ไป เยอะๆไป เรามาโชว์ก็ได้ จะได้บอกว่าโคเป็นไงครับ โอ้โหไก่โอเค ขอแป๊บนึง จะ ได้ จะบอกอะไรครับเราต้องปัดความรอบบ้านด้วยครับเพื่อไม่ให้ โคทางขัดความดีไม่เกิด ได้ภาพสวยเลย จริง สูง สูงจริงฮะยอมรับ เนี่ย เก็บโคไว้กันสองอันตลอดครับ ได้มามา แล้วก็มา ของเลย หรือข้างล่างจะเป็นดันเจี้ยนหรือว่ามันเกิดไม่รู้ครับ เฮ้ยอะไร อะไรเนี่ย งงละ อ๋อเอาไว้ โอเคนี่เราได้สติ๊ก หนึ่งสองเราก็ทำวิธีทำขวานนี้ครับง่ายมาก จะได้ขวาน ต้นเอก อืมที่จริงเลย ง่ายดี เราจะได้ แต่สโตนเชลโล สิ่งที่ไม่สำคัญเอาไป ไปไหนต่อนะ อ๋อก็ตัดไม้ต่อไง ไปฉันทำไม เออมืนแน่มืน ตัดไม้ต่อเพื่อมาสร้างหีบแล้วก็ไปหาอาหารต่อครับ โอเค ผมไปไหนเนี่ย ได้ไม้มาเก้าอัน เราชุดเดียวได้ครับ เหมือนเดิมครับสามสิบอันเหมือนเดิม นะครับที่มันโตเยอะอยู่ สามารถเผาได้ครับ ได้ตั้งเจ็ด ไม่เป็นไรก็ได้ เออ ไม่ใช่มาตัดไม้มาก เราต้องมาหาของกิน สำคัญคือของกินครับ มันก็เราก็จะกระโดดไม่ได้วิ่งไม่ได้เนี่ยกินเลย เราต้องหาของกิน มีดาบเป็นตัวช่วย ทีนี้ได้พอพอจะหา พอจะหาหายไปหมดเฮ้ยหายไปหมดแต่พอ แต่พอยังไม่หาเรียบเลยนะ เนื้อ เจออะไรบ้างไหมเนี่ย ตอนนี้เริ่ม เจออะไรบ้าง โอ้เดี๋ยวเราจะไปว่างๆตอนนี้ยังไม่ต้องทำ เมื่อกี้หมูเปล่าเออหมู นี่ลองลองลองหมูหมูหมู หมูแค่ตัวเดียว แล้วก็แกะด้วย แกะเนื้อเนื้อ หมูหมูจ้ะ นี่เราก็ได้เนื้อแต่สามารถกินได้ครับตอนนี้แต่ยังไม่กิน เพราะว่า มันสดสดมันกินไม่ได้เราต้องเอาไปเผาก่อน หมดแล้ว เราได้มีเตียงนอนสักที เสียงสัตว์แกะ ตัวนึงแกะดิ แกะ แต่อย่าเดินทางไกลมากจะหลอนอ๋อไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาเราลงมีนี่มาก่อน แล้วเราก็ต้องระวัง creeper ด้วยครับ creeper เป็นสัตว์ตัวอันตราย ไม่ถือว่า ปลื้มเลย อ่าแกะแกะแกะพร้อมกับสัตว์ตัวอื่นไหมเนี่ย ไม่พร้อมพร้อมกับแกะตัวเดียวเราก็สองตัว โอ้เป็นฝูงไอ้วัว โอ้วันนี้ได้กินเนื้อหลายเนื้อเลย แกะที่สามแล้วเราก็แกะ ก็ก็ ตอนนี้เอาชีวิตรอดก่อนครับ เอา โอ้สบายได้ไหมเนี่ย ไม่แกะเทา ได้ไปได้เนื้อวัวแล้วก็หนังวัววัวสามารถทำชุดได้ครับ ชุดอะไรนะเวลาเรา โตหรือว่าเราตกมาจาก ได้สอง ครับ สำหรับคนที่ไม่ลงมินิแมปก็จะ ปวดหัวหน่อยนะครับ ไว้ต่อก่อนกลับบ้าน ก็เราก็ทำโคไหมเนี่ย โอเคเราก็มาสอนครับหรือว่าเราจะทำไม่ว่ะ นี่เอาไม้ไปใช้หยดก่อน โอเคครับ โอเคเนี่ย เราก็ต้นไม้มา เยอะ เก้า ต้นหนึ่งต้นพอ โอเคครับห้า ไปทางนี้เหรอ โอ้จะปีนแล้ว เป็นสู่ธรรมชาติดีกว่า จะกิ้งไว้สอนเล่นได้ ไปตลอดเลยเรา อ่าบ้านจ๋า พักกันครับ ต้องเอาพักด้วย รอบบ้านเลย ถึงมันจะถึง แล้วก็จะไม่ให้เกิดทุกทีครับ เวลา ไม่ให้เกิด แล้วก็ทางนี้ครับเราก็เลย เออว่าทางนี้ไม่ควรไป โอเคครับเราก็หมดแล้วนะครับ รีบเข้าบ้าน เราจะได้ป่าถึงบ้านสุดหรูของเรา กันอีกแล้ว เราสอนครับอีกไปแล้วอันนี้ให้ไปเลยหกอัน ให้ของแถม โอ้ร้องนะโคจังเบย จังเบยจังเบยโอ้ เหมือนเราจะได้เยอะด้วยนะครับ นี่ เข้ามาครับเขาไม่ยังรำ คาญ อ่ะเดี๋ยวสอนอันครับเตียงก่อนเลยครับเตียง แล้วก็ขนไก่ที่เราข้าม สีอะไรก็ได้ครับมันก็จะได้เตียงอยู่แล้วเป็นขนแกะเรากัน ถ้าเอาครับสีน้ำเงินมาก็จะได้ สี่อันเรากลับบ้านทันเวลาก็ ตั้งตรง ลักษณะนะ ถ้าอยากตกนะครับก็ต้องตรงนี้โอเค แน่นอนก็ต้องเอามาเผากันครับเนื้อ ต้องเอา ไม้ เราตอนนี้เดียว สิบก่อน ที่เราไม่ใช้กัน จากไปสิบ เราเอาไม่ไม่ใช่ เอาเนื้อวัวก่อน แล้วก็รอให้มันเผาเสร็จ แล้วก็เอาเนื้อหมูแล้ว แล้วก็เนื้อ เนื้อหมูโอ้ยรำคาญอยู่ไหนอยู่ไหน เสียดายจังไม่ได้ลงแล้วเสียดายเลย ผมอะเสียใจ โอ้ รำคาญรำคาญ ให้ตายเอง ดีกว่าเราก็ไม่เอาเอง โอเคปิดตรงนี้แหละโอเค เราจะได้บ้านไม่ใช่พื้นหินตรงนั้น เอาไม่เกรงใจเลย เดี๋ยวไปก่อน กินก่อนดีกว่า เราได้เนื้อวัว กินเลย ยำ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 อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ โอเค เราจะได้ มาได้มา เราไม่ตัดด้วย แล้วก็มาระหว่างที่รอมันสุกแล้วก็ มาครับ นี่ครับเลยอะ ก่อน นี่ ทอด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  เอาไปเลย ตอนนี้เราก็มา นี่หกอ๋อมีติ๊กอยู่อันหนึ่ง เป็น เป็นห้า หก หกใช่ใช่ใช่ เลยก็ได้ครับ ก็จะได้เป็นอันนี้ได้เก้าอันเดี๋ยวเราก็มาครับของกันเลย โอเคเราจะได้กล่องมาแล้ว ก็เอานี้ไปเก็บ เอาเพื่อโซนเก็บเก็บ ไปแล้วก็วาง เตรียมตัวตื่นพรุ่งนี้เช้ามานอนครับ โอเค ตรงนี้แหละ เก็บสิ่งที่ไม่สำคัญไป ไข่ก่อนเบอร์โซนไม้แพ็คหนึ่ง เนื้อ ออกแล้วก็เนื้อไก่มา เขาจะเรียงอันต่อโอ เค ผมเอาอันนี้ก่อน นี้ก็ได้ ก็นี้ยามฉุกเฉินครับ ไม้เก็บของนี้ได้ครับแล้วก็ยกมา ก็เอาก่อนแล้วก็นี่มา ก็นี่ นี่หน่อยมา โอเค แล้วก็มาครับครับกันครับแล้วก็เอานี่มา เอาสติ๊กกับชาโค จะได้กับแทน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 ท็อตครับ เล่าไปอีกแล้วโอเค สติ๊กอะ เอาไว้ใช้ที่เหลือได้ครับ นี้เรา นอนกันก่อน ดีกว่าครับตื่นพรุ่งนี้เช้าอากาศสดใส เออ มีดันเจี้ยนไหมเนี่ยครับแถวนี้ ไม่เห็น โอเค เตรียมตัว เดี๋ยว เออไปเอาไข่ก่อน พูดถึงไวไฟนะว่า เราต้องเอาไฟจำนวนมาก เราต้องทำการ์ดเพจไม่ใช่การ์ดธรรมดาครับ โอเคโอเค โอ เค สองอัน ไม่ได้พอนะ มาผมจะทำกระจกให้ดูครับ กระจกไม่ใช่เรื่องยากเป็นเรื่องง่ายจริงๆวางไว้คำเดียว ทีนี้สิบสองเราต้องมีที่บล็อกหาไม้ ไม้ไม้ไม้ เดี๋ยวว่างๆผมจะไปฆ่าซอมบี้ครับอันนี้ยังเจ็ดสิบเอ็ด โอเค มาครับ แล้วก็เอาให้มันพอดีเอ้ยแล้วก็จะได้ เอาแซนไปขอเราจะได้ รอดู กดเราดูครับผมว่าหลายๆคนคงจะเล่นเป็นนะครับ หน้าผมรู้ว่าจะรีวิวอะไรดี แต่หรือว่าน่าจะต่อไป part เลยจนกว่าจะแบบยังไงนะครับ เราก็จะได้นี่ครับ เอามามันหกอันเอาจะครับ เป็นอะไรที่ดีมาก glass plate ครับ คุ้มคุ้มกว่าการ์ดธรรมดาโอเคระหว่างรอก็รอให้มันเผาเสร็จ เราก็จะมาอะไรดี จุดไฟรอบบ้านเออไฟรอบบ้าน แล้วติดไฟไปทั่วๆครับมันจะได้ไม่ต้องมาหาเรา โอเคนี้ไม่รับเชิญครับ โอ้โหผมว่ามันไม่มาถึงนี่คงไม่ไหว เออมีความคิดแล้ว เพื่อไปเอาไม้ตรงนั้น เราไม่ได้มาเล่นแมปนี้เนี่ย ไปเลยครับ เคลียร์เรียบร้อยว่าตกลงมาตายผมไม่ตายครับ โอเคปะเดี๋ยวผมพาไป ตัดไม้ต่อดีกว่าครับ ช่วงนี้ไม้ก็เรามาคุยไม่ได้ จะมาวักแค่โคนั่น เมื่อมีโคเยอะก็จะได้ลุยดันเจี้ยนได้ครับ ไม้มาสองอันแล้ว สองอันสองอัน โอเคแค่นี้น่าจะ น่าจะเอามาไฟไว้ แต่ข้อสุดท้ายนะครับมาเกิดในแมปที่ มีป่าเยอะคำว่า monster เยอะ ก็จะไม่สะดวกในการตัดไม้ครับแต่ถ้าผมไม่เจอก็ดีนะ โอเคเดี๋ยว อันนี้เท่าไหร่เนี่ย ครบแล้วโอเค เราก็จะมา ทำการ craft ให้ดูเลย glass plate นี่ครับ G L A W S glass ครับเดี๋ยวดูว่ามันจะเป็น glass plate ยังไง เป็นอย่างนี้เขาเรียก glass plate คือแผ่นกระจกครับนี่เราจะได้อีกชุดหนึ่งเลยครับ เราผมว่าของเราคงไม่ไม่พอหรอกมั้งครับเพราะเรา ต้องใช้ขวานตัดไม้ครับ เอาไม้ทิ้งหมดเลย อืม เราก็จะได้เห็นตัวในเวลารอบๆบ้านนะ ยังไม่ต้องอะไร โอเคตัดไปเรื่อยเลยครับ เฮ้ยยายายาโอเค อันนี้ก็ part นี้ก็น่าจะใกล้จบแล้วนะครับ โอเคผมก็วางนี้ไปเลยนี้ครับก็จะขุดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอเคเราก็จะได้บ้านแบบตกแต่ง ซึ่งอะไรที่สวยงามกว่า เนื้อสิ่งที่เราก็ทำ ส่วนที่เหลือ ก็ไว้เอ้ย ไว้ใช้ อะไรได้นะ ไม้อีก โอเค อันนี้ก็ขอจบคลิป แค่นี้ ครับ ครับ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